ไม่มีคนเลยเหรอ
ยิงไปแล้วสองคน เฮ้ยเชี่ยทับดูดิ
เออ อ๋อ ก็อยู่
เช
เมืองนะกูก็กี่ดรับมา
ย มันกลับมายุคดอกดาบอีกแล้วอุ้ย
เพื่อนมาดับเบิล ยิงได้สองนัด
โอ้โหไอสัตว์
อืม
เสียงโคตรโคตร
สองคน
มาไป เหาะเหินเดินอากาศ
อุ้ยกดที่ขวาได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันชาร์จว่าที่ขวา
เออ
เนี่ย
ไป ไอ้เหี้ย ใครจะหยุดกูได้อะ
อย่าเด้อ
เนี่ยอันนี้คืออะไรวะกูลองใช้แล้วอ่ะอันหนึ่ง
Knock player revive order เนี่ย เหมือนมันเป็นสแกนหาปะ
อ๋อ
ไม่ชัวร์แปลถูกหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อตอนฟันแล้วน็อกปะ
น่าจะ
เพราะเมื่อกี้มันสแกนศัตรูขึ้นมาให้
เชี่ยเองน้ำ เฮ้ย
<laughs> เหี้ยเลย
ถ้าเราขุด แตกหมด
เออแต่
<coughs> คน มันมาทางเรา ไปแล้ว วิทยายุทธ เนี่ยจุกจุกจุก จุก อ๋อนี่มันพอน็อกปั๊บมันสแกนให้เลยไหมครับ
เดี๋ยว
เฮีย
บอกเลยไม่มีหรอกเล่นปืนอ่ะ รถอันนี้เร็วก็
เสียงเหมือนมอไซค์เลย
โคตรเร็ว
มันก็คันที่กูขี่ไม่ใช่หรอ
นี่ไงกอเต่าซ้ายมือ
ไม่หัวน้องอยู่นี่
ข้างบนมีของ
ถ้าตีล่ะ ตีไม่ได้
อย่าไปตีน้อง
<laughs>
นี่ให้กดได้ด้วย
ว้าวไงต่อ
อ๋อเห็นของอ๋อ เห็นพวกพูด ข้างล่าง อ๋อทำเควสเพื่อเอาปืนได้ครับ
ทำยังไงให้ เงยหัวขึ้นมาอ๋อหัวอยู่ด้านนี้ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงไปดูตูดน้องกัน
<laughs>
เฮ้ย
เวลาน้องมองไอ้เหี้ยน่ากลัวสัส
อืม
เดี๋ยวฟ้า แล้วมองตามด้วย น้อง ให้มันเล่นว่าวตรงนั้นได้เหรอ
คิดว่า ขอเปิดกล่องดูก่อนนะ
เล่นว่าวเล่นว่าว เล่นว่าวไม่ได้
กูเห็นศัตรูที่หลบในพุ่มด้วยอะเมื่อกี้
แล้วมึงใส่หน้ากากเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยคน
เนี่ย อืม สองดอกร้อย
มันคืออะไรอ่ะ
หน้ากากไฟ
มันเป็น skill ปล่อยไฟเหรอ
ใช่
เชีย เชียดาบ
ปัดคน
มันเท่จัด ไหนไหน โอ้โห
โอ้โห
โคตรแรง
สองทีตาย เมื่อกี้หน้ากากอะไรวะ
มึงเป็นสายเวทแล้วเหรอ
อ๋อนี่ไงหน้ากากวาร์ป
นี่คงนัดนี้กันเฮ้ยอะไรเนี่ยทัด
ฮะ
The fuck
บอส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 
กูสู้กูสู้ กูสู้ กูจอมยุทธ กูสู้
มันจะได้หน้ากาก
เฮ้ย
หายตัวด้วย
อะไรวะอะไรวะเหี้ย จอมยุทธ ชี้โฉงช้างชี้
อุ๊ย
มึงจะว้าไปไหนแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเก่งไป combo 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 ดาบ
ได้ได้ได้
ตายยัง
นี่ไงตาย
ลูกซอง
โอ้เอาไม่ได้หน้ากากเลย
กาก
ฮะกูเห็นเขาไปฆ่าไอ้ตัวนี้แหละแต่ว่ามันได้หน้ากากทองมาหมายว่าหน้ากากนั้นอะถ้ามึงกดวิ่งอะมึงจะหายตัว
โดนมาแล้ว เอามึงวาร์ปดีกว่า
อืม อืม ไอ้เหี้ย
น้อง น่ารักจัดแบกใจหลัง
เกือบตาย
ทัดมานี่ทัด
นั่นดูเลือดก่อน
นี่
เฮ้ย
นี่
เอ้า ได้เลือดด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย
เหี้ยน้องก็น่ารัก <coughs> แล้วเรายืนตั้งนานบอสมันเพิ่งเกิดได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ
Return Spirit อ๋อ เฮ้ย
อ๋ออ๋อมันเอาไว้ เช็คน้องปะ
ฮะ เอาน้องคืน
เดี๋ยวที่
ไม่ต่อ
เอ้ยเดี๋ยวรอดูเต็มจะได้ของวะ
โอ้
อืมตบของอยู่นะแล้วน้องก็ยังอยู่ ก็มีรถมา
อ๋อได้ skill ด้วยเวลาว่ายน้ำแล้วมันจะฮิว น็อกน็อกน็อก ตาย
มี
โอ้ย อีกคนอีกคน เอ้ย
ตายหมด
เดี๋ยวดู ไปจับน้องมาใหม่
เฮ้ยนี่ก็เกาะใหม่ เอ้า
ชุบกูก่อน
เกาะที่มันเกิดนี่แหละจะมีบอสตัวเมื่อกี้
น้องไปไหนแล้ววะมันจะเติมเลือด
น้องวิ่งเตลิดไปแล้ว
อ๋อกูมี skill ที่ได้จากเอาน้องไปคืนเมื่อกี้ นี่กูแช่น้ำ
คืออะไรวะ เฮ้ย
<laughs> ได้เกาะด้วยมั้ง ได้เกาะด้วย
อืม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังโกง SMG โกงมากกูบอกเลย
โกงทุกปืนตอนเนี้ยเฮ้ยลืมว่าจะเก็บน้องไปด้วยนี่หว่าเดี๋ยว
โอ้โห
นี่ไงนี่ไง มีประโยชน์มาก
ไปไหมไปเกาะใหม่ไหม
ขอแช่ออนเซ็นหน่อย
อืม
อ้าว เกาะไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เนี่ยก็ ดูในแมปดิ
หรือมันได้แค่75วะเกาะไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เอออาจจะได้แค่นั้นอุ้ยลามะ ไม่ใช่ เฮ้ยลามาปลอมยูนิคอร์นนี่หว่า
แล้วขึ้นไปไง
มันจะมีลม เฮ้ย
เชีย ไว้นี่บอส
มีคนยิงกันอยู่ปะ
นู่นนู่นฝั่งนู้น
มีคนแบบ
น็อกน็อก
เดี๋ยวกูวาร์ปไปนู่น
เฮ้ยมัน warp ได้ใช่ปะ
ตามมันไป
เฮ้ยแล้วบอส warp มาหากู ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มึงหมายถึงอะ
ใช่ใช่ตัวนี้ เริ่มเกาะกัน
ชิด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  ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
เอ้าแล้วมันว่ากู
ยิงหัวยิงหัว กูจะไปหาเอ้ย
ตายตายตาย
นี่ไงหน้ากาก
เออตายเลยตาย
ไม่ดาบทองทัด
อย่าเค
อะไรอะ
ใช้ดิ
Infinity Stamina เชียวิ่งแบบไร้ขีดจำกัด
นี่ไง โดดลงได้เลยไปะเนี่ย
ได้ได้เลยได้เลย ไอ้วิ่งล่องหนมันเป็นจากเหรียญ
อ๋อโทษที่
เหรียญมันเป็น skill
มันน่าจะรวมหน้ากากทุกอันนะน่าจะมีแบบวาร์ปได้ด้วยหรือเปล่า
เฮีย stealth mode
แต่ว่าตอนมึงวิ่งมันยังมีฝุ่นอยู่
โหใครจะเห็นนะข้างหน้ามีคน คน อยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้
เอ้า
อยู่ในพุ่มไม้อยู่
เอ้า เอ้ากูตก
กูหายตัว
ไปตัวไปก่อนเดี๋ยวกูเข้าหลัง
น็อกน็อกน็อก
อืม
บอท
เหลือกี่คนเนี่ยเหลือสี่คน
ไม่
นั่นนี่ข้างหลังก็ คนยิงกัน
ยังไม่ได้ใช้หน้ากาก คือล็อกเป้าด้วยวะเนี่ย แล้วมึง reload อย่างนาน
มันคนละตี้กันนะ สองคนเลย
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อไม่ใช่บอทนี่หว่านู่นไปนู่น ในพุ่ม
เฮ้ยมันล็อกเป้าโอ้ยเฮียดอกละร้อย
อ๋อ
ล็อกเป้า เฮีย
เย็ดเย็ด อ๋อมันนับบอทเป็นคนด้วยเหรอกูเพิ่งรู้อะ แต่ฟินจัดเลยตอนใช้ดาบ ยิ่งดาบทอง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหปลดอะไรวะเนี่ย
ปวดร้อน อ๋อ
อ๋อไฟ
เออสวยสวยสวย
ดี เฮ้ย ก็ซิล่ามันตอน17เลยเหรอ
ใช่ แต่กดออโต้นะ
17 ปีหน้าเลยนะ
ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เผื่อวันนั้นไม่ได้เข้า
อีเวนต์ end game นี่ต้องเป็นอันนี้แน่ๆก็ซิล่าบุก
กูกลัวแบบมันจะมีคิงคิโดล่านู่นนี่นั่นมา
เพราะกูว่ามันไม่ได้ยัดแต่ก็ซิล่ามันเอามาหลายอย่างอยู่แบบกูเห็นเบแม็กแล้วล่ะ
<laughs>
กูว่าไอเต่าตรงกลางอะมีส่วนแน่
เออ
ๆว้าว ร่มสวย